สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูกิ่งมะนาวนะครับ ที่ผมชำเอาไว้นะครับนะ ชำแบบควบแน่นนะครับนะคือเรา เอาไปชำในกระถางแล้วก็เอา ถุงพลาสติกหรือว่า กระป๋องอะไรก็ได้ครับ มาควบแน่นไม่ให้อากาศเข้าไม่ให้อากาศออกนะครับนะ ให้เขาคงความชื้นไว้แบบนี้นะครับนะ ก็นี่ประมาณ2 เดือนนะครับนะ วันก่อนผมเอา มาดูหนึ่งกิ่งก็รากออกดีครับผมเดี๋ยววันนี้ที่เหลือมาดูกันนะครับว่า รากเขาเป็นยังไงนะครับนะเนี่ยกิ่งมะนาวกิ่งหลายๆอย่างนะครับ เอามาสามารถมา ปักชำแบบควบแน่นแบบนี้ได้นะครับนะ อาจจะไม่ต้องตอนกิ่งหรือว่า เสียบยอดนะครับ วิธีนี้ง่ายครับผมนะ ตัดกิ่งมาแล้วปักชำนะครับนะให้ดีก็ใส่น้ำยาเร่งรากหน่อยนะครับนะก็จะดีครับผมมาดูกันนะครับผมมาเปิดดูนะครับนะ นี่ครับผมลักษณะนี้นะครับ บางกิ่งอาจจะ ตายไปแล้วนะครับนะ เรามาดูกันนะครับนะว่ารากเป็นยังไงนะครับนะโอเคก่อนนะครับ ค่อยๆนะครับผม <laughs> โอเคครับนี่นะครับผมอ๋อ อันนี้ครับนี่รากเขานะครับผมนะเดี๋ยวล้างรากนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปชำ ในถุงดำเตรียมไว้นะครับนะ บางกิ่งก็ยังไม่ออกรากนะครับนะบางกิ่งก็ยังไม่ออกรากนะครับผมอย่างนี้ กิ่งนี้ออกรากแล้วนะครับเห็นไหมครับผมนะครับ นี่ครับนี่รากเขานะครับผม ครับ นี่ก็ใช่นะครับผม เสียบที่ไม่ออกรากเราก็แยกไว้นะครับนะแยกไว้ กิ่งนี้ออกนิดหน่อยนะครับกิ่งนี้ออกนิดหน่อยนะครับนะออกนิดนึงนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับนะอันนี้ก็นิดนึงนะครับ วิธีเราทำเยอะก็ได้นะครับนะตัดมาแล้วก็ปักชำเลยนะครับขั้นตอนง่ายๆนะครับผม ไม่มีเรื่องยากนะครับ โอเคอันนี้ยังนะครับ ก็แสดงว่า ไม่ออกทั้งหมดนะครับนะอันนี้ไปปักชำต่อนะครับ ส่วนอันนี้ที่ออกรากเราจะเอาลงกระถางนะครับนะ ยังครับผมแต่ว่าถึงแม้ไม่ออกรากเขายังไม่ตายอันนี้ก็นี่มีรากครับผม ครับผม โอเคครับ นี่คือการ ชำกิ่งมะนาวนะครับโดยวิธีควบแน่นนะครับนะ ควบแน่นนะครับ ใครก็ทำได้ครับง่ายๆครับผมตัดกิ่งมะนาวมาแล้วปักลงในกระถางนะครับนะแล้วเอาถุงพลาสติกนะคลุมไม่อากาศเข้าออกนะครับให้ควบคุมความชื้นเอาไว้นะครับนะ แค่นี้ครับผมให้ดีใส่น้ำยาเร่งรากหน่อยนะครับก็จะทำให้ออกรากเร็วขึ้นนะครับนะ โอเคครับผมกิ่งชำมะนาวแบบควบแน่นนะครับก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ